ฮะ บัว ถ่ายคลิปอันถ่ายคลิปไปลง YouTube ก่อน บัว บัวมันคลิปเลี้ยวบัวไง บัวมันคลิปเลี้ยว คลิปของ YouTube คลิปเอฟแดง
อืม
ก็พอได้อยู่ ฮะ ได้แสนแล้ว คงไม่แสนได้แสนสามแล้ว เออ ได้แสนสามหมื่นแล้วคงไม่แปลน่ะ วันนี้มันไม่ใครได้ มันหาคลิปลงไม่ได้เทีย ได้ไป
บ่ อืมได้หายังไว้เถอะ จุกยากกระดอแม่ พี่น้องแมวเอ้ยจุกยากยาก ปลูกอยู่เลิกให้ ตอนนี้เพิ่นได้ถึงดินดู มันบ่แม่นน้ำเนาะบ่ได้แม่นน้ำบวดมันบดเนาะ
นี่น้ำก็ได้
นี่ตูตั้งบ่เลิกกว่านี้ มันคือปลูกกล่องดีแท้ คือมีตัว คือเลือกแค่ป้าดพุ่น เป็นอันตะเลือกเลือกนะ ตัวมันน่ะ เอาดินพุ้มโตไว้ดีขนาดเลย
น้ำมันจุกน้ำมันจุกใส่ คลิปต่อไปจะเป็น คลิปล่างอีปู
เออแบบนี้แค่นี้
มันมีบ่ตัวแดงอ่ะ
ฮะ นี่ก็
ตัวแดงแดงมีบ่
อันไหน
บัวมันมีดอกตัวแดงๆ
บ่ มันบ่ขึ้นมาพี่
มันขึ้นนะพี่ถึงปูแดง
ฮะปูแดงไหม
บ่มี
บ่มี
เอ้ย
อืมกับ
เออ
อันทั้งทั้งไหนมีทั้งพุ่นดิมี
มันบ่
ทั้งไหนมี สายพุ่นมี
แต่ที่นี่บ่มีดอก
เอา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 นั่น มี
ถ้าเลิกแผล ปูแม่ คุณน่ะ คุณน่ะวันนี้เพิ่นเลยอันเห็นโตอยู่ อู้อยู่ในเลิกคุณ ช่วงเพีย
น้ำมันนั่นเด้อ
ฮะ
น้ำมันกะจีแห้งเด้อ
เออ
ในกลางมันมีบ่
อืมมีแต่โลกขอก
อืม ในกลางอ่ะมันแห้งเนาะ
อืม
มันแห้งมันเลยอันนั้นนะ
โอ้ได้หา
ฮะ อะไร
ได้หานาที
มาบอกไป